ตื่นเต้นเป็นที่สุด จนหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเลยล่ะค่ะ
วินาทีที่เรายืนอยู่ข้างบนแล้วมองไปข้างหน้า เป็นไงบ้าง
ขนลุกอะครับคือตอนนี้พูดแล้วก็ยังขนลุกเลยเพราะว่าตอนนั้นคงตื่นเต้นมากมากมากเลย
จากสิงโตแล้วครับ
ครับ
ยืนแล้วมองไปข้างหน้านี่เป็นไงบ้าง
รู้สึกแบบ ขนลุกแล้วก็แบบ รู้สึกปิติแบบบอกไม่ถูกครับผมตอนที่ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีก็รู้สึกโหขนลุกมากครับเพราะว่าได้ร้องแบบ ต่อหน้าต่อหน้าพระองค์ท่านอะไรเงี้ยครับผมซึ่งเมื่อก่อนเราก็แบบอยู่หน้าจอทีวีอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับผม
เมื่อถึงเวลาสำคัญของการแสดงความจงรักภักดีเหล่าศิลปินก็พร้อมใจจุดเทียนชัยถวายพระพรกับบุคคลสำคัญ พร้อมร้องเพลงสดุดีมหาราชา จนก้องกังวานตลอดลำน้ำเจ้าพระยานำมาซึ่งความปลื้มปิติที่จะเก็บไว้ในความทรงจำตราบนานเท่านานค่ะ
ตอนนี้หัวใจยังตื่นเต้นอยู่ครับเพราะเมื่อกี้ที่ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญซาบซึ้งมากเพราะว่า หลายๆคนในที่อย่างนี้ก็พูดแล้วก็ตะโกนอย่างสุดเสียงเหมือนกันนะ
ยืนจากจุดนี้นะครับ แล้วมองไปเบื้องหน้าที่เป็นศิริราชพยาบาลนี้
สำหรับนัทมันหลากหลายความรู้สึกมากค่ะ มันเป็นความประทับใจถึงแม้ว่า มันเหมือน